ฮัลโหลทุกคน Korat Lifestyle วันนี้ พาทุกคนมาบุกโคราชซีนีเพล็กซ์ที่เดอะมอลล์โคราช วันนี้แอดพามาชมภาพยนตร์รอบสื่อเรื่องหลานม่ากันค่ะ แพนกวินอย่างแอดคือตั้งตานับวันรอเลย
ตอนนี้นะคะบรรยากาศหน้างานก็คือครึกครื้นมากเดี๋ยวแอดขอตัวไปชมหลานม่าก่อนเราจะมาแอบ spoil นะคะว่าเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ก็ดูหลานม่าจบไปแล้วนะคะสำหรับแอดก็คือหนังเรื่องนี้ดีมากทุกคนต้องมาดูให้ได้นะคะดูหลานม่าจบเป็นยังไงบ้างคะ
มันเศร้าอ่ะ คือแบบมันตื้นตันแล้วพอมันเป็นเรื่องของครอบครัว ก็คือร้องไห้ไปเลยจ้ะใครมาดูนะคะ เอาทิชชู่มาด้วย makeup waterproof
มันเป็นหนังที่ทุกคนควรไปดูมากๆ เป็นหนังที่ทุกครอบครัวทุกคนควรแบบไปดูพร้อมกันทั้งครอบครัวแบบ
ก็รู้สึกรักครอบครัวขึ้นมาเลยค่ะ รู้สึกซึ้งมากร้องไห้ไปหนึ่งแมตช์ค่ะ
หนังดีมากค่ะ แล้วก็ตัวละครอ่ะพาเราเข้าถึงบทบาท
แล้วในเรื่องนี้มีซีนที่ชอบเป็นพิเศษไหม
พูดได้เหรอ
นิดนึงแบบไป
เอาเป็นว่าชอบตอนจบแล้วกันค่ะ
เต็ม10นี้ให้เท่าไหร่คะ
ให้10เพราะว่าภาพสวยมุมกล้องที่จริงใจเป็นหนังสำหรับครอบครัว ซึ่งดูแล้วรับรองเลยว่าจะรักครอบครัวเรามากขึ้น ก็คืออยากให้มาดูมากกันทุกคนนะคะ
อย่าลืมมาดูหลานม่ากันนะคะ วันที่ 4 เมษายนนี้ มาปาดน้ำตาไปพร้อมกันที่โคราชซีนีเพล็กซ์เดอะมอลล์โคราช